สวัสดีครับ อาการ E000202 Canon IR 2520 2525 2530 นะครับ วิธีซ่อมของผมก็ บอร์ดสแกนเสียนะครับผม บอร์ดสแกนเนอร์เสีย บอร์ดนี้จะอยู่ใต้กระจก บอร์ดเบอร์ FM4-2860 ผมถอดกระจกออกแล้วครับ นี่ครับบอร์ดครับผม บอร์ดสแกนเนอร์ เบอร์ FM4-2860 อาการของเขาก็คือจะขึ้นโค้ด E000202 นะครับ หรือบางครั้งบางที มอเตอร์มีเสียงดังนะครับ มีเสียงดังออกมาเลยครับ เพราะว่ามอเตอร์ ขับเคลื่อนชุดสแกนไปแล้วครับ พาไปแล้วเซ็นเซอร์ก็ตรวจเช็คไม่ได้ครับผม พาไปจนดันจนสุด ทำให้เกิดมีเสียงดังขึ้นมาครับ แต่ที่สำคัญอย่าลืมทำความสะอาดสายแพรก่อนนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนแผงบอร์ด ใช้ยางลบทำความสะอาดหน้าสัมผัสของสายแพรนะครับ เพราะว่าจะมีสายแพร2เส้นอยู่ด้านหลังอยู่ครับ ส่วนสาย connector อีกหลายเส้นก็ไม่เป็นอะไรครับผม น็อตจะเยอะสักหน่อยนะครับ ทั้งน็อตหลังเครื่อง น็อตที่ยึดบอร์ดไว้ น็อตมีเยอะนะครับ เลื่อนสไลด์ออกไปทางด้านหลังของเครื่องนะครับ ผมทำการเปลี่ยนบอร์ดนะครับผม ผมก็ได้ทำการทดลอง มาสักพักระยะหนึ่งแล้วครับ ใช้ได้ปกติผมจึงนำคลิปมาลงนะครับ ขอโทษที่คลิปไกลถ่ายมืดนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ